สวัสดีครับ สวัสดี เธอรู้ไหม สบายดีจ้ายินดีต้อนรับผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน ตอนนี้กำลัง ตัดหญ้า เปอร์เซียนะฮะที่ไปขอเพื่อนมาจากที่บางบ่อครับ ก็อีก2-3 วันนี้ก็จะกลับลาวแล้ว เนี่ยฮะหญ้า ช่วงนี้ไม่ได้ทำวิดีโอเลยครับ เพราะว่า เรื่องวุ่นวุ่นวายเพิ่งจะเสร็จภารกิจ งานขาวดำครับ เนี่ยหญ้าที่จะปลูกที่ลาวนะ เดี๋ยวคงได้ไปทำวิดีโออยู่สัก 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งครับเพราะว่าจะกลับลาวเอากระดูกน้าบ่าวกลับด้วยครับ ตอนนี้ก็ เสร็จไป สมบูรณ์เกือบ 100% แล้วเรื่องงานขาวดำนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ยหญ้าที่จะไปปลูกที่ลาว ขอหมู่มาครับเขาเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวอยู่ที่แถวบางบ่อ เพราะว่าตอนนั้นที่ไป งัวพ่อ จะ ไม่ค่อยมีหญ้าพวกเนี้ย ผมคิดว่าจะเอาไปปลูก แล้วก็ไปให้งัวกิน ขอบคุณครับเพื่อนผู้ชมหนึ่งท่าน ไม่เหงาครับ ตอนนี้แม่ กับ แฟนน้องเมียไปที่ร้าน ร้านลาบอีสานอินเตอร์ที่ปั๊มปตท.อาจจะเงียบๆเหงาๆหน่อยครับ ครับเพิ่งจะเสร็จงานขาวดำกัน ก็เลยมาพูดคุยมีอะไรสอบถามได้ครับ อยากรู้อะไร สอบถามได้ว่าเป็นยังไงสบายดีกันไหม โอ้ดูข้อใหญ่เลย โอ้ ข้อมาเลยเหมือนปอกอ้อยเลย นี่คืนนี้ก็สบายดีครับสบายดี แม่น้องเมฆครับสบายดีจ้า พูดคุย ครับไม่ได้ถ่ายทอดสดมานานเลย วันนี้ก็เสร็จงานขาวดำแล้วครับก็เลยเตรียม เดินทางกลับลาวอีกวันสองวันนี้ นะครับ อันนี้ก็ไปเอาหญ้าเปอร์เซียมาเอาไปปลูกที่เถียงนาที่ลาวครับเอาไปเลี้ยงงัว พ่อเพราะเมื่อแล้วไปพ่องัวพ่อไม่มีหญ้ากินเลยครับ กะว่าพันธุ์นี้น่าจะทนแล้งได้ดีอยู่ ก็เลยมาแต่งกันหน่อยครับ เพราะว่า วันนี้คนกลับหลายคนครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา ก็ไม่มีอะไรครับ พูดคุยกันได้ สอบถามได้ อยากมีเพื่อนคุย ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวครับ อยากมีเพื่อนคุยด้วย นะฮะ เอกสารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้จดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้วีซ่าแล้ว ก็เลยมาพูดคุยกันครับ อยากจะรู้อะไรสอบถามได้ครับพิมพ์ถามได้ คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวจะตอบให้จ้า เพราะช่วงที่เขยลาวทำงานอยู่ก็ค่อยไม่ได้ทำวิดีโอ ไม่รู้จะทำอะไรให้ดู ก็เลยแบบหยุดหาไปพักหนึ่งเลยทำแต่วิดีโอสั้น ช่วงนี้ TikTok มาแรงครับ ไปเล่นอยู่กับ TikTok อย่างเดียวเลย <laughs> เล่นกับ TikTok ทักตลอดเลยครับ ก็พูดคุยกันเป็นเพื่อนกันครับ นั่ง ปอกหญ้าอยู่หน้าบ้านเนี้ย เตรียมเอากลับลาว หญ้าเปอร์เซีย โอ้ ยังมีเพื่อนมานั่งคุยตั้งคนหนึ่งมหาศาลเลยไลค์หนึ่งไลค์ ปกติผมก็หลังๆนี้ไปแบบ ไปเล่นกับ TikTok ซะเยอะ YouTube ไม่ค่อยได้ทำเลย เนี่ยหญ้าเปอร์เซีย ครับผม ใจเย็นๆครับขอพี่นะแป๊บหนึ่ง พี่บุญธรรมโจโกโทนะอาแล้วก็ แม่น้องเมฆนะครับนะ ก็2-3วันนี้คงกลับลาวก็ไปดำนาช่วยแม่ เพราะว่า แม่ทิ้งแม่มาเรื่องเนี้ยมาเรื่องขาวดำที่ผม โพสต์ไปอะครับว่าน้าเสียก็เลย เราจะกลับไปช่วยประมาณ 3-4 วันนะครับ 3-4 วัน ก็จะถ่ายคลิปดีๆมาให้ดูครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปในเมืองไทยถ่ายผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะแต่เอาจะเน้นในเรื่องเอกสาร มันก็จะมีคลิปเรื่องเอกสารของคนลาวอีกคลิปหนึ่งว่าจะทำอยู่ครับ ก็ ว่างๆก็จะทำอยู่ เป็นเรื่องของคนลาวโดยตรงเลยแหละ มันสำคัญมาก แต่ตอนนี้ผมยังเล่าไม่ได้ไง เดี๋ยวให้ผมทำเพราะว่าพรุ่งนี้2 วันพรุ่งนี้ ไปกรุงสุลลาวไปเรื่องเอกสารของน้าบ่าวครับ มันยังมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็ถ่ายดูอยู่หน้าบ้านครับ นั่งตัดหญ้าเปอร์เซีย อยากจะพูดคุยอยากจะถามอะไรก็ได้ครับ เพราะว่าตอนเนี้ย2 วันนี้ก็2-3 วันนี้ก็จะกลับลาวแล้ว หญ้านี่ก็เนี่ย พ่อตาเขาเลี้ยงงัวเนาะเขาก็ไม่มีหญ้านี่ก็คือหญ้าเปอร์เซีย มาให้ดูครับ เอาไปปลูกที่ลาวอ่ะ ตอนแรกผมก็จะไปดูที่ลาวบางบ้านเขาก็มีปลูกเราก็ไม่กล้าไปขอเนาะ แต่ที่เมืองไทยเนี่ยคือขอจากเพื่อนๆหรือว่าบ้านที่รู้จักกันได้สบาย นี่เพื่อนผมเลี้ยงแพะกับงัวมั่ง แล้วก็ แกะเนี่ยผมไปขอที่บางบ่อเนี่ยไปมาแต่แฟนครับเขาตัดไปให้แล้วก็มาตัดต่อให้เล็กๆขนย้ายไปเอาไปเลี้ยงงัว ก็สอบถามได้นะครับนะขอบคุณครับที่เข้ามาชมตั้ง3คน <laughs> ไม่ซีเรียสครับทุกนี้ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าเกิดเราไปเล่น TikTok ซะเยอะครับ ช่อง TikTok ก็มี ผู้ติดตามหมื่นกว่าคนน่ะมากกว่า YouTube อีก แต่ว่า มันเดี๋ยวนี้ TikTok มันแรงจริงนะฮะ ก็ช่องของเขยลาวใน TikTok ก็ชื่อเดียวกันเลยครับเขยลาวไรเดอร์เจอแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็ ถ้าไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือว่าถ้าอยู่ไทยก็จะทำแต่เรื่องเอกสารให้ฟังครับ ก็มี FC โทรมาคุยเหมือนกันครับ โทรมาคุยโทรมาถามว่าเอกสารในเรื่องไงส่วนใหญ่ผมก็จะให้แต่ความรู้เนาะ ให้แต่ความรู้ต่างๆนานา จดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วยังไงต่อเหรอ ก็ การจดทะเบียนสมรสนะครับของเขยลาวกับสาวลาวเนี่ย ถ้าได้ทะเบียนสมรสแล้วก็ต้องมายื่นขอวีซ่าแต่งงานครับ อ๋อคุณบุญนำพี่แหละครับคือน้าบ่าวนะครับผมจะเล่าเรื่องให้ฟังว่า น้าบ่าวชายคนเนี้ยเขาเคยลงช่อง YouTube ผมตอนกลับบ้านแล้วก็ตอนกินเลี้ยงปีใหม่ที่พี่ย้อนไปพี่จะเห็นอยู่นะฮะจะมีคลิปช่วงนั้นที่ว่าแม่ญาติพี่น้องมาเที่ยวตอนปีใหม่ น้า บ่าวเนี่ยคือเขาเป็น น้องของแม่ แม่ยายผมเนาะเขาจะอยู่ที่เมืองไทยอะโดนแล้ว นานแล้วแล้วแกก็จะอยู่ใกล้ผมแกก็จะเอาของมาให้ เหตุคือแกไปทำงาน รับเหมาก่อสร้างกับทีมงานแหละครับแล้วแกเหมือนว่าแกกินเหล้าเยอะแล้วด้วยการที่มองแบบเส้นทางต่างๆอ่ะไม่ชัดเจนเนาะพูดง่ายๆว่าผ่าไฟแดงอะครับ ผ่าไฟแดงเราผิดเต็มประตู ผมก็ไปเคลียร์ไปอะไรหลายๆอย่างที่โรงพัก ก็กับผู้ชน คือ เราไม่มีอะไรเลยมันก็เยอะครับนะน้าบ่าวก็เอกสารบางอย่างมันก็ขาดแล้วก็ รถก็ทะเบียนก็ขาดพรบก็ขาด แต่คนชนน่ะเขาแบบเขาสงสารและมีน้ำใจเขาก็ช่วยงานมา ใส่ซองมาพอสมควรอยู่ครับ เขาก็มาเหมือนกันนะวันรดน้ำศพเขาก็มาครับ คือเรื่องผมไว้แค่วันเดียวแล้วก็เพิ่งปลงวันนี้หรือว่าเผาวันนี้ครับแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ แปรธาตุกระดูกทำบุญชาแปรธาตุกระดูกเสร็จก็ ต้องไปที่กรุงสุลาวอีกมันเรื่องมันเยอะครับตอนนี้ก็ยังพูดรายละเอียดไม่ได้เพราะว่า เขยลาวต้องเป็นคนนำพาทำทุกอย่าง เพราะว่าทางญาติคนลาวก็ทำไม่ได้เนาะ เราก็ต้องไปคนเดียว แต่ว่า ก็คือก็มีผู้ใหญ่ช่วยหลายคนอยู่ครับ เรื่องงานศพ แต่เหตุผลคือนะของน้าบ่าวที่เสียชีวิตคือ ผ่าไฟแดงครับ แกมองไม่เห็นรถมา แกก็ผ่าไฟแดงไป รถก็ขี่มันเขียวเนาะ ดูจากกล้องวงจรปิดที่วิดีโอที่ตำรวจเอาให้ดู เต็มเต็มลำอะครับ เต็มเต็มคือคาที่กับที่เกิดเหตุเลย ก็ไม่รู้พูดยังไงเสียใจทุกคนครับ คือเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิด เพราะน้าบ่าวเนี่ย ตอนที่ปีใหม่เนาะที่ไปกินเลี้ยงที่ผมทำวิดีโอตอนที่ว่า มีญาติพี่น้องจากลาวที่มาเที่ยวช่วงปีใหม่แล้วก็ขายของก็เพื่อพี่ย้อนๆไปดูก็จะเห็นอยู่เนาะนั่นแหละและญาติพี่น้องที่อยู่ที่ไทยและที่ลาวก็จะมารวมกัน เขาเกิดกันเพราะว่าเดี๋ยวทำงานใช้หนี้เถ้าแก่เสร็จแล้วก็จะกลับลาว คือให้ผมไปส่ง คือก็เราเหมือนว่าเราก็มีโปรเจกต์ที่จะกลับอยู่ละไปดำนาด้วยกันนะมึง แต่เคสนี้มันคือกลับแบบนี้ผมก็ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ คือไม่ได้กลับแบบเป็นคนทั่วไปเนาะพาไปเป็นกระดูกกลับ คือผมก็ต้องกระดูกกลับไปที่ลาว ผมก็ไม่คิดอะไรมากครับ เรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นของธรรมดา ผมก็สั่งลูกสั่งเมียตลอดเวลาแล้วว่า ถ้าผมเป็นอะไรไปไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมน่ะ บริจาคร่างกายไว้ให้กับโรงพยาบาลศิริราช สั่งเมียไว้แล้ว สั่งลูกไว้แล้ว ไม่ต้องห่วง กลัวภาระไม่ต้องกลัวประกันมีให้ ถึงจดทะเบียนสมรสต้องรีบทำไง เพราะว่าของพวกนี้เราก็ไม่รู้ ผมก็ขอบคุณ FC เนื้อวุ่นนะ เพราะว่า คนลาวตายที่ไทยมันยุ่งยากมากจริงครับ ผมเนี่ยก็เลยอยากจะคุยแบบ ให้ฟังว่า มันยากจริงๆอ่ะ โอ้ยปวดหัว ผมก็เลยเดินเรื่อง มันมีเรื่องที่ลึกมากกว่านี้ไง เราก็ไม่กล้าพูดออกไปเยอะ มันจะกระทบกับเจ้าหน้าที่ เขาก็ช่วยเหลือแหละ พูดง่ายๆ แต่พรุ่งนี้ก็ต้องไปกงสุลลาว เอกสารบางตัวที่มันยังไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องมาให้เขา แต่ถ้าเราไม่เอามาให้เขา ผมก็มีความผิดไง เพราะผมเป็นคนเซ็นรองรับ ทุกอย่าง เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้คิดเยอะ เพื่อนๆสอบถามได้นะครับ เพราะว่าเรื่องเอกสารเรื่องอะไร เนี่ย ตอนนี้ผมก็ให้คำปรึกษาช่วงนี้ผมว่างหยุดงานยาวเลยครับ น่าจะกลับไปทำนาสัก รวมดำนานะไม่เกิน2 วันแล้วน่าจะเสร็จ แล้วก็กลับ อาจจะไปสัก2-3 วันแล้วครับตีสัก5 วันแล้วกันค่าเดินทางด้วย อยากไปหลายวันอยู่เหมือนกันครับ แต่ภาระมันเยอะ <laughs> คือเงินเรามีไปอยู่ จะ ตั้งใจว่าจะไปแบบหลายๆวันก็คือต้องไปประมาณแบบ เข้าพรรษาสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะมีทุนเยอะเราก็จะไปกัน นี่เราไปแบบไปเร็วเกิน นี่ก็มาทำเนี่ยตัดหญ้าอยู่ครับสาวๆกับแม่ก็ไปร้าน ไปปลูกที่นาก็จะไปถ่ายรีวิวกันดำนาอะไรให้พี่ๆฟังแหละ พี่ๆดูกันบรรยากาศท้องทุ่ง ขอบคุณนะครับที่ยังกดติดตาม นะกดติดตามให้กำลังใจ เรื่องรายได้จาก YouTube ผมก็ไม่ได้หวังเยอะแล้วครับก็ขอให้มี FC เพิ่ม เพราะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ สู้ครับสู้ครับขอบคุณค่าครับขอบคุณมากครับไม่ คือเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นเรื่องของธรรมดาพี่ ตอนนี้ผมก็ ช่วยเหลือ คู่สมรสไทยลาวทุกๆท่านนะครับที่ว่าอยากจดทะเบียนสมรส ไอ้เรื่องบริษัทเนี่ย มันก็ดีกับทุกบริษัทครับแต่ขอให้เป็นบริษัทจริงๆแต่ผมตอนเนี้ย เขยลาวก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบอกตรงก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเขยฝั่งโขงเนาะ ปีนึงอ่ะ ปีนึงให้เขา เพราะว่าเขาก็ดีจริงครับของน้องตาเพราะผมรู้จักมานาน ไม่อยากให้แบบไปโดนหลอกอ่ะเพราะว่าการทำจดทะเบียนสมรสอ่ะของบริษัทเขยฝั่งโขงก็เก็บเป็นงวดเหมือนกันนะครับ ถ้ามีครอบครัว เป็นภรรยาคนลาวหรือว่ามี สามีคนลาวก็ ทำเถอะครับมันไม่ได้ยุ่งยากหรอกแต่มันใช้เงินแต่ก็อยากทำให้ถูกต้องไง ถามได้ครับ ใกล้กลับบ้านแล้วครับ ไม่เกินไม่ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรน่าจะได้กลับวันอังคารถ้าผิดพลาด เรื่องเอกสารอาจจะได้กลับวันพุธครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ช้าได้เร็วมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ครับ ก็เลยพูดคุยอยากคุยด้วยครับแต่อยากทำวิดีโอเหมือนกันแหละแต่ไม่ค่อยมีเวลาเลย ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ นี่เห็นว่างอยู่บ้านด้วยนะมันก็บ้านมันถ่ายไลฟ์สดได้ง่ายก็เลยอยากพูดคุยกันเฉยๆครับ ผมก็เลยไม่อะไรมาก ก็จบไปด้วยดีครับค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ก็มีคนเจ้าพงเจ้าภาพมาช่วยน้าเขาอยู่ครับ ก็เหลือแค่การเดินทางกลับลาว ลูกเขยก็ต้องกลับ จะพาไปดูวิธีดำนาแบบคนลาวโซนบ้านจิกโพนทองอาจจะมีทางเขยลาวคนอื่นอาจจะไปแล้วอะไรแล้วก็อยากไปเหมือนกันแหละแต่เราติดธุระ <laughs> โอ้ต้นนี้มันเป็นมีรากแล้ว ขอบคุณที่ทุก ท่านนะครับที่เข้ามาชมนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกไม่กล้าเปิดเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ เราต้องพูดคุยกันจะมีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับนะ ทำหญ้าตัดหญ้าครับเปอร์เซียกลับบ้าน พูดคุยกันได้ครับสอบถามได้ ไม่รู้ว่า ขาดเลย เอาไปปลูกบ้าน พอกลับไปมันเป็นช่วงหน้าฝนพอดีคิดว่าน่าจะรอดแหละ ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังติดตามเขยลาวกันอยู่โอ้ยยาเยอะแยะ อันนี้อะไรนี่ นี่มีรากสักหน่อยนะ อ๋อ นี่มีราก ก็แช่น้ำไว้ เพื่อนนะให้มาครับ ขอบคุณเลย ฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับ ก็จะมีช่อง TikTok เขยลาวไรเดอร์อยู่เหมือนกัน อันนั้นก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกครับทำแต่วิดีโอการทำงานของผมเพราะผมหน้าฝนช่วงนี้งานไม่ค่อยมีครับ เป็นช่วงหยุดของงาน organize งานวัด จะขับรถส่งลูกค้าอย่างเดียว อยู่เมืองโพนทองครับ พี่บุญนำ โพนทองครับ บ้านจิกเด้อ ห่างจากด่านอยู่ประมาณสัก25 โลครับ แต่ว่าเข้าไปในเมืองก็ประมาณไม่ใช่จากถนนดำนะฮะถนนดำเข้าไปประมาณ 8-9 โล ครับ อยู่เมืองโพนทอง เมืองแรกเลยครับ เมืองติดกระดานเลยครับ เข้าออกง่ายครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวกลับไปทำนา แล้วจะถ่ายวิดีโอมาอาจจะได้อัพหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีครับ เคยซื้อเน็ตลาวแบบพรีเมียร์แล้วนะฮะ อัพคลิปหนึ่งเป็นวันนะ ไม่แน่อาจจะแบบว่า ถ่ายมาเยอะๆแล้วมาตัดต่อที่เมืองไทยอะครับ ประมาณนั้นแหละ ตัดต่อคลิป เนี่ยก็เลยมาพูดคุยกับเพื่อนๆ FC ว่าเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศช่วงดำนา ก็จะมีคนกลับก็จะมีน้องน้อยนะน้องเมียแล้วก็แฟนผมแล้วก็แม่แล้วก็ น้าสาว แฟนน้าบ่าวนะแฟนน้าบ่าวคนที่เสียแหละ ก็ต้องเอากระดูกกลับ เดินทางก็เลยก็คงจะทำวิดีโอให้ดูบ้างครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมอยากจะคุยเรื่องเอกสารมากเลย เอกสารตัวเนี้ยอยากให้คนลาวรับทราบจริงๆ เพราะว่าแต่ผมยังพูดไม่ได้ ผมก็ต้องให้มันจบก่อนแล้วก็มาพูดว่าข้อมูลเป็นยังไง เนาะ ข้อมูลเป็นยังไง เพราะผมก็มี YouTube มียูทูบเบอร์คนลาวที่คุยกันอยู่เรื่อยครับ ก็อยากจะไปเที่ยวหาเขาบ้างอะไรบ้างครับ สาวลาวยังไม่มานะครับ สาวลาวก็ ไปเปิด จะไปปิดร้านอยู่ที่ร้านของน้องเมียครับ ที่ปั๊มปตทแหละ แม่ก็ไป แต่แม่ก็นอน นี่ผมก็ เพิ่งมาจากบ่อทองไปเอาหญ้าจากบ้านเขามา ที่ลาวไม่แน่ใจว่าจะฟรีหรือเปล่า แต่ที่ไทยฟรีแน่นอน ขี่รถไปเอาอย่างเดียว โอ้ ขอบคุณมากนะครับ5ท่านที่ดูและชม ครับ มีอะไรสอบถามได้ครับ ผมก็เหงาก็เลยมาทำ ไลฟ์สดวิดีโอ ฝาก และผมก็มี Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ที่เป็นเขียนว่าเขยลาวไรเดอร์ กดติดตามได้ครับ อันนั้นก็จะรู้ข้อมูล การเคลื่อนไหวของผม อันนั้นคือมันเปิดรายได้แล้วเหมือนกันของ Facebook นะฮะ มันเป็น Facebook สมัยใหม่ Facebook นี่คือ Facebook ส่วนตัวสามารถมีผู้ติดตามได้เป็นแสน อันนี้ผมก็เพิ่งอัปเดตเปิดเป็นแบบว่า Facebook สาธารณะ กดเขยลาวไรเดอร์นะครับ ก็จะเจอตัวตนที่แท้จริง เจอการเคลื่อนไหวของผมนะฮะ ก็เจอก็ทักทายกันได้ครับ ช่องทาง TikTok ก็มี เขยลาวมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ ไม่มีอะไรมาก ใจอายุมาก็หยอกนั่นแหละ ผมจะไปอยู่ที่ลาว ไปๆ มาๆ ครับ เพราะว่าจริงๆ ธุรกิจออแกไนซ์ไม่ได้ครับ เพราะจะมีแรงอยู่ ไม่รู้ว่าลูกจะได้ต่อหรือเปล่า ขอบคุณมากนะครับ หกท่านที่เข้ามาชม พูดคุยกันได้ครับ ได้พอสมควรแล้วเนี่ย หญ้า เอาไปปลูกที่เถียงนาที่ลาวครับ แต่ว่าจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ เนี่ย ให้ดู นี่ครับ หญ้า เขาเรียกว่าหญ้าเปอร์เซียหรือเนเปียไม่รู้ เนเปียเปอร์เซียนี่แหละ ผมก็เรียกไม่ถูก ขอบคุณสำหรับไลค์ได้นะ เดี๋ยวคงจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะไลฟ์สดมาประมาณ 20 นาทีแล้ว ก็ FC ไม่ได้ถามอะไรก็เดี๋ยวเขยลาวก็จะเคลียร์งานให้มันจบก่อนเนาะ เดี๋ยวภรรยามาว่า <laughs> งานไม่ทำมัวแต่เล่น เดี๋ยวก็ขอขอบคุณนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมกลับลาวเร็วๆ นี้จะถ่ายทำมาให้ดูนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดติด กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะ ทุกท่านเลยครับ ที่ยังให้กำลังใจช่องเขยลาวไรเดอร์อยู่นะครับ เพราะว่าเร็วๆ นี้แหละ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศพิธีดำนาแบบโบราณโบราณทางบ้านเลย แต่คงได้ลุยขี้โคลนขี้เลนนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สบายดีเด้อ